เรียนคณะกรรมการประเมินพนักงานราชการตำแหน่งครูกศน.ตำบล ข้าพเจ้านายพิทักษ์เทียงธรรม ครูกศน.ตำบลสำโรงผู้เข้ารับการประเมิน ขอรายงานผลการปฏิบัติงานตามตัวชี้วัดดังต่อไปนี้ ตัวชี้วัดที่ 1 มีการรายงานข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMS ถูกต้องครบถ้วน ตัวชี้วัดที่ 2 มีการรวบรวมศึกษาข้อมูลพื้นฐานระดับตำบล และข้อมูลอื่นมาวิเคราะห์บริบท สภาพปัญหาความต้องการ จัดทำแผนปฏิบัติ ที่สอดคล้องกับนโยบาย พร้อมทั้งนำไปสู่การปฏิบัติ และสรุปรายงานผลจัดทำแผนในระบบ DMS ตัวชี้วัดที่ 3 มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบ 55 คน มีการจัดกิจคัดกรองพัฒนาผู้เรียน ศึกษาข้อมูลกลุ่มเป้าหมาย สำรวจความต้องการของผู้เรียน มีการจัดทำแผนเรียนรู้รายสัปดาห์ จัดบันทึกการเรียนรู้ จัดทำแผนข้อมูลการลงทะเบียน การจัดทำแผนการปฏิทินการพบกลุ่ม และแจ้งให้นักศึกษาทราบ จัดการช่วยเหลือติดตามผู้เรียนที่ขาดเรียน การจัดทำวิจัยในชั้นเรียน มีการใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน ตัวชี้วัดที่ 4 ร้อยละของผู้สำเร็จการศึกษาขั้นพื้นฐาน ยังไม่สามารถรายงานได้ ตัวชี้วัดที่ 5 ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค ยังไม่สามารถรายงานได้ ตัวชี้วัดที่ 6 ร้อยละของผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับ ภาคเรียนที่ 2506 1/2566 ยังไม่สามารถรายงานได้จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง มีกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพจำนวน 42 คนทำได้ 45 คน การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตจำนวน 5 คนทำได้ 5 คน การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชนค่าเป้าหมาย 5 คนทำได้ 5 คน การจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงจำนวน 2 คนทำได้ 2 คน ตัวชี้วัดที่ 8 จำนวนผู้จบหลักสูตรการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ เพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเมื่อนำความรู้ไปใช้ร้อยละร้อยบรรลุค่าเป้าหมายที่ ธรรม ตัวชี้วัดที่ 9 จำนวนการผู้รับบริการด้านการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.ตำบลสำโรงมีกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ศูนย์และศูนย์การเรียนชุมชนบ้านเมืองเหลี่ยมมีกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน เป็นบ้านหนังสือชุมชน มี2หมู่บ้านที่รับผิดชอบคือบ้านสำโรงหมู่ที่1และบ้านสำโรงใหม่หมู่ที่12ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาดร่วมกับกศน.อำเภอ มีกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ที่มุมส่งเสริมการอ่านและบ้านหนังสือชุมชนเป็นประจำทุกเดือน มีภาพการรายงานจำนวนกิจกรรมแหล่งการใช้แหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน มีการดำเนินกิจกรรม กระเป๋าหนังสือ และบริการกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้กับชุมชนที่หมู่บ้านหนังสือชุมชน มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ที่บ้านหนังสือชุมชน มีการรายงานผลการดำเนินกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ที่บ้านหนังสือชุมชนเป็นประจำทุกเดือน ตัวชี้วัดที่ 11 ระดับความมีการร่วมประชุมกับภาคีเครือข่ายร่วมวางแผนการจัดกิจกรรม มีการดำเนินและมีการนิเทศผล โครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทานระดับสถานศึกษา และมีการร่วมจัดกิจกรรมคิดวิเคราะห์ และนำนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรม ตัวชี้วัดที่ 12 มีการจัดทำโครงการภาษาต่างประเทศเพื่อการศึกษาด้านอาชีพ การขับเคลื่อนงานจิตอาสา การโครงการระบบช่วยเหลือผู้เรียน MK คาโครงการอาสาสมัครกศน.จัดทำแผนเรียนรู้ให้สอดคล้องกับโครงงานเป็นฐาน มีวิจัยในชั้นเรียน โครงการคงสมรรถนะกายจิตและสมองผู้สูงอายุ โครงการส่งเสริมประชาธิปไตย โครงการ MK Smart Map โครงการ1ครู1นวัตกรรม โครงการสถานศึกษาปลอดภัย โครงการสถานศึกษาสีขาว ตัวชี้วัดที่ 13 ระบบจัดทำผลการปฏิบัติงานแผนปฏิบัติงาน Best Practice กลุ่มการทอผ้าไหมบ้านโพนทราย ตัวชี้วัดที่ 4 จำนวนงานที่ได้รับมอบหมาย มีการจัดกิจกรรมรายงานและสรุปโครงการงานที่รับมอบหมาย โครงการภาษาต่างประเทศ เพื่อการศึกษาด้านอาชีพ โครงการขับเคลื่อนจิตอาสา โครงการระบบช่วยเหลือผู้เรียน MK Car โครงการอาสาสมัครกศน โครงการวิจัยในชั้นเรียน โครงการคงสมรรถนะกายจิตสมองผู้สูงอายุ โครงการส่งเสริมประชาธิปไตย โครงการ MK Smart Map โครงการสถานศึกษาปลอดภัย โครงการสถานศึกษาสีขาว และโครงการ1ครู1นวัตกรรม สำหรับ PA คือผลงานที่ข้อตกลงร่วมกันระหว่างการปฏิบัติงาน ครูกศนตำบลสำโรงได้จะทำกิจกรรมโครงการ ภาคเรียนที่1/2516เรื่อง ผลสำเร็จการเข้าสอบ NNET นักศึกษากศนตำบลสำโรง เพื่อให้ผลสำเร็จในการเข้าสอบที่มีผลสำเร็จดีขึ้น กศนตำบลสำโรงมีนักศึกษาเข้าสอบ100%ตามข้อตกลง PA ขอบคุณครับ